สวัสดีครับ วันนี้อยู่ช่องสายหาสาระนะครับ วันนี้อยู่กับแอปหาเงินออนไลน์นะครับ Novelah นะครับ เป็นแอปอ่านนิยายนะครับอ่ะโอเค อันนี้เนี่ยมีล็อกอินนะครับ มี Facebook แล้วก็เป็น Gmail นะครับอ่ะแล้วก็เลือกล็อกอินตัวใดตัวหนึ่งนะครับของผมเป็น Facebook นะครับ ก็เข้ามาล็อกอินกัน ตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะอัปเดตใหม่นะ การเชิญเนี่ยรู้สึกว่าจะได้คะแนนเพิ่มขึ้นนะครับอ่ะ อ่ะแต่ว่าเมื่อกี้มันขึ้น หกหมื่นห้าพัน นะ ตัวนี้ได้ ห้าหมื่น นะ ก็แปลว่ายังเท่าเดิมอยู่ อ่ะเดี๋ยวผมขอกดรับก่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะรับ สาม ชั่วโมง สามารถรับได้ หนึ่ง ครั้งนะครับอ่ะก็กดไป ก็มีประมาณนี้ วันนี้เนี่ยผมได้คะแนนมาที่อ่ะ สามหมื่นสามพัน ละ ตัวนี้เนี่ยเล่นได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ แต่ว่า iOS เนี่ยมันจะไม่มีการถ่ายถอนนะ มันจะถอนไม่ได้นะครับ แต่ว่าเราก็สามารถล็อกอินเข้า Android ได้นะครับ เพื่อการถอนนะครับ ก็ประมาณนี้ ในส่วนของการหาคะแนนนะครับ อันนี้เนี่ยผมอ่านนิยายไป ได้มาแล้วครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน คะแนนนะครับ ก็ตามนี้เลย ตัวนี้เนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน คะแนนเท่ากับ อ่า หกสิบสตางค์นะครับ เนี่ยมันจะมีดูโฆษณารับเหรียญพวกนี้นะครับ ก็จะมีเช่นเดียวกันนะครับ อ่า ถ้าเราสายดูโฆษณามันก็รับได้นะครับเนี่ย อ่า ได้ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ คูณสองก็ได้ สองร้อยหกสิบ อ่ะ ขออภัยนิดนึง อืม กินกาแฟมา อื่นๆนิดนึง อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตกดถอนเลยแล้วกันนะครับ อ่ะ มันก็จะมีโฆษณาขึ้นมานะครับ อ่ะ โอเค อ่ะ ก็รอสักครู่นะครับ อ่ะ กดข้ามไป
Bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating.
โอเค เรียบร้อยนะครับ
Set my heart afire.
อ่ะ ถอนขั้นต่ำ หนึ่งร้อย บาทนะ มีสอง อ่า มีสองช่องทางในการถอนนะครับ มี PayPal แล้วก็ True Money Wallet นะครับ ถอนขั้นต่ำ หนึ่งร้อย บาทนะ อ่ะ ผมขอแลกก่อนละกันนะครับ อันนี้เนี่ยรอมัน ห้า วินะครับ เพื่อการถอนนะ อ่ะ ก็กดไป ตัวนี้เนี่ยรอประมาณ ห้า วันนะครับ ถึงจะถอนได้นะครับ ก็ประมาณนี้ อ่า วันนี้เนี่ยวันที่ผมถอนก็คือวันอาทิตย์นะครับ ซึ่งจะเข้าก็คือมันวันวันปกตินะ วันที่ไม่ใช่วันหยุดหรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ มันจะถอนให้นะ อันนี้เนี่ยมันก็ขึ้นคำร้องขอการถอนไปก่อนนะครับ อ่ะ โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็รอไป อ่า ตัวนี้เนี่ยผมถอนไปก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ ครั้งนี้ครั้งที่สิบนะ ถอนครั้งล่าสุดก็คือวันที่สิบแปด อ่า สิบแปด พฤษภาคมนะครับ คือผมก็เลิกเล่นไปประมาณ สอง เดือนกว่านะสำหรับแอปนี้นะครับ เพราะว่าเหมือนมัน มันให้ถอน มันบังคับให้ถอนจาก Play Store นะครับ แล้วมันก็บังคับให้ถอนการติดตั้งนะครับ อันนี้เนี่ยผมก็โหลดมาใหม่นะ อ่ะ ก็ถอนได้ปกตินะครับ อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ในส่วนของการหาคะแนนนะครับ ก็อย่างที่บอกไปมีรับทุกชั่วโมงมีกล่อง อ่าเชิญเพื่อนนะครับ หรือว่าจะเป็นหมุนวงล้อนะครับ อันนี้เนี่ยผมรอหมุนรอบสองทุ่มนะครับ ตัวนี้เนี่ยคะแนนยังไม่ลดนะ ยังเหลือเท่าเดิมนะครับ ส่วน Cashzine กับ Reward Dongbao เนี่ยมาคะแนนลดละ ตัวนี้ยังสองร้อยเท่าเดิมนะครับ อันนี้ห้าร้อยอ่าสูงสุดก็ หนึ่งพัน นะครับ ก็อยู่คงเดิมนะ อ่ะตัวนี้เนี่ยผมก็จะได้คะแนนอ่าโดยปกติก็ สามหมื่น ขึ้นอยู่แล้วนะครับ ก็เฉลี่ยวันละบาทกว่านะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่ะอยู่ที่เราจะอ่านนิยายด้วยนะครับ มันจะได้เยอะ หรือว่าเรามากดดูโฆษณาตรงนี้นะครับ มันก็จะได้เยอะขึ้นนะ ตัวนี้ สองหมื่น คะแนนเท่ากับ เอ้ย สองหมื่นห้าพัน คะแนนเท่ากับ หนึ่ง บาทนะครับ อ่ะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ มาอัปเดตให้เพื่อน อ่าให้ชมกันนะครับ อันนี้เนี่ยรอเงินเข้าเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่ะโอเค ในส่วนวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ